อย่างที่บอกเนอะว่าก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจ ไปรีดไถเงินคุณแม่คุณแม่เนี่ยเป็นแม่บ้านทำงานอยู่ในโรงเรียนแล้วแต่งตัวเต็มยศไปเฝ้าเรื่องเงินเรื่องทองไงคือลูกชายเขาเนี่ย โดนคดีแล้วก็ประกันตัวนะสู้คดีอยู่ตอนนี้ แล้วเด็กอ่ะเป็นลูกๆของ คุณป้าเนี่ยนะเขาก็ อายุ16แล้วก็ประกันตัวอยู่เป็นเยาวชนน่ะเธออายุ16เธอนึกออกไหม จริงๆก็ถ้าผิดหรืออะไรก็สถานพินิจ แต่ตอนนี้ก็กำลังสู้คดีอยู่ คือตำรวจเนี่ยก็บอกว่าจะดำเนินคดีคุณพ่อผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วยนะก็ให้มันจบๆไหมตอนแรกเรียก 30,000 ไปไปมาๆเหลือ 15,000 นึกออกไหม 15,000 โอนได้ไหมล่ะ โอนได้ไหมล่ะ ไม่โอนนะเดี๋ยวจะไปขับเองก็ขับเป็นไปรับเงินหรอที่หน้าตู้ ATM ทีนี้พอเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวนะหนึ่งมีการให้คนไปซุ่มคลิปอะไรอย่างนี้ต่างๆเอาเงินไปคืนเขา ทีนี้คนก็ไปถามว่ามันยังไงกัน ขายขี้หน้านะอะไรอย่างเงี้ย น่าเกลียด น่าเกลียด แล้วตำรวจก็ไม่ปีปากด้วยนะคือไปว่าเงินที่เอาไปคืนเป็นค่าอะไรคะเอาเงินเขาไปจริงไหมนู่นนี่แต่เรามีคลิปเสียงอะเขามีคลิปเสียงกันว่าแบบมันรีดไถจริงๆอะน่าเกลียดตำรวจต้อง จัดการหน่อยหมายถึงว่าผบ.ต้องจัดการหน่อยนะ อ่ะฉันมีคลิปเสียงไปฟังคลิปเสียงกันดีกว่าว่า มันยังไงกัน
นานได้ไหมว่าปั๊มก็ไม่อยากให้มันเรื่องมันมากไปเลยยันปีตาปะนั่นเลย เพราะว่าปั๊มก็มาไม่เบียนถึงก็จวดก็โตไปแล้วเลยวันนี้อัน
เออเข้าใจ
เออ
ซึ่งอันมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่โรงเรียน ว่าเวลาตัวมากก็ปั๊มก็เก่งใจครูก็ไล่เรื่องกันเลยละนั้น
เออมัน
เออถึงบอกว่าเราไม่รับตัวรับตัวก็มาบอกว่าเรามันถึงบอกว่าเราหัวตัวรับมันบอก
ซึ่งเราที่การก้าว ซึ่งปอบาจาน
เรา
ผู้ปกครองเด็กก็ไม่รับ
โอนได้ไหมพี่ตากา
ฮัลโหล ไม่เอาแบบนั้น เดี๋ยวก้าวไปเอากันนั้นมาปื้อ
เดี๋ยวถ้าอย่ามาเดี๋ยวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอย่ามาเดี๋ยว ถ้าต่อเจ้าไม่ได้โอ
ไม่ได้ไม่เอาเดี๋ยวป้าไม่มึงแต่เรื่องนี้ได้อยู่แบบนี้นัดมันไม่รู้ปัญหา
ไม่จ่ายเลยทีไม่จ่ายเนี่ยถ้าอยู่แบบนี้ว่ามาไม่เบียกันนั่นพี่ตาไม่จ่ายว่าปลื้อ
นี่จะให้มันจบไปวันนี้นะเราที่การ